ไงคุณ
เขารู้กันนะ
เต็มปากเต็มคำ
โอ้โห
ร้านข้าวหมาครับทุกคนครับ คุณดูใน Google ขึ้นเลยเปิด 24 ชั่วโมงพี่รู้จักร้านข้าวหมาไหมครับพี่ อ๋ออยู่ฝั่งตรงข้ามไอ้เหี้ยคนจรัญเขารู้กันจริงว่ะ เขารู้แค่คนจรัญเลยนะ
โอ้โห
ฉายาของข้าวหมาครับทุกคนครับเจ้าของร้านเอาไปเตะปากให้
เด็กจรัญเขารู้กันว่าร้านเนี้ยเขาเรียกว่าร้านข้าวหมา กินมาหลายปีฉันก็เพิ่งรู้ว่า ชื่อร้านปันปันข้าวห่อ นี่จ้ะลองดูเมนูก่อน ตามป้ายเลย1อย่าง40 2อย่าง50 3อย่าง70นั่น
ไงคุณ
เขารู้กันนะ
เต็มปากเต็มคำ
โอ้โห
ร้านข้าวหมาครับทุกคนครับ
กิน
เฮ้ยคุณก็อยู่แถวๆจรัญนี่เด็กจรัญด้วยนะคุณอะ
เด็กจรัญ
เฮ้ยทำไมมึงเด็กทุกที่เลยวะ ไปถ่ายแถวหน้าพระมึงก็เด็กหน้าพระคุณเคยได้ยินไหมร้านข้าวหมา
โอ้เคยได้ยินนะพี่
เขาบอกว่ามันเป็นร้านในตำนานครับทุกคนครับร้านข้าวหมานี่ผมให้ทุกคนดู
อ่า
แม่ฮ้างบ่ได้ตั้งใจคือหยังวะ
อุ้ยน่ากินนะ
มันหมาไหมเนี่ย
มันเลื่อนไปไหนแล้ว นี่คุณ
เด็กจรัญเขารู้กันว่าร้านเนี้ยเขาเรียกว่าร้านข้าวหมา กินมาหลายปีฉันก็เพิ่งรู้ว่า ชื่อร้านปันปันข้าวห่อกับข้าวเพียบเมนูแน่น เปิด 24 ชั่วโมงด้วย
เปิด 24 ชั่วโมงนะ
นี่จ้ะลองดูเมนูก่อน
อ่า
ตามป้ายเลย1อย่าง40 2อย่าง 50 3 อย่าง
1 อย่าง 40 2 อย่าง 50 3 อย่าง
70 นั่นจ้าหมูยอให้ถึงเป็นชิ้นมา
70แล้วมึงดูแพ็กเกจจิ้ง
โอ้
ไป
<laughs> ให้ดูดิ ข้าวหมาไหม
โหชัดเจนอ่า
ครับ แล้วเป็นเฮียอะไรตีมหนังผีหรือไง
ไอโดเอาอีกแล้วไอโด
ไอโด้เหรอ
ไอโด
อ๋อผีในออฟฟิศเหรอโย่ไอเฮีย ไปถ่ายคลิปก่อน
มันก็ดูพี่เหมือนมีใครมาถ่ายรูปพี่ตลอดเวลา
เฮ้ยผมจะได้ดูดังๆไงแบบสื่อมวลชนไง
อ๋อ อ๋อปาปารัสซี่อ่ะ
วันนี้ครับทุกคนครับตามพิกัดเลยร้านนี้ไอ้เบนซ์ส่งมาให้บอกว่าอยู่ใกล้ๆบ้านแล้วก็เคยได้ยินมานานแล้วแต่คุณยังไม่เคยไปกินใช่ไหม
อ่าใช่
ชื่อร้านว่าร้านข้าวหมาครับทุกคนครับมันเป็นร้านข้าวแกงนี่แหละแต่ว่าความดังของเขาคือ1คือเปิด24ชั่วโมงแหละ2 คือมันให้เยอะด้วย
ครับผม อ๋อ
ในราคาเริ่มต้นที่40 บาทครับทุกคนครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับทุกคนครับเด็กจรัญ
ครับผม
เนาะเดี๋ยววันนี้พาทุกคนไปดูหน่อยเด็กจรัญเขารู้กันครับร้านข้าวหมาร้านนี้รสชาติจะเป็นยังไงหน้าตามันจะเหมือนข้าวหมาจริงไหม
นั่นน่ะสิ
นะครับผมเหตุไฉนทำไมถึงได้รับฉายาว่าข้าวหมาเดี๋ยววันนี้พาทุกคนไปดูกันครับที่จรัญเนาะแล้วก็ร้านเขาเปิด24ชั่วโมงก็จริงแต่ว่าหาเบอร์ไม่เจอครับหาเบอร์ไม่เจอแสดงว่าไม่ต้องติดต่อ
โอ้ไปแบบซูมอีกแล้ว
<laughs> ก็ไปได้เลย ไปได้เลยแสดงว่าไปได้เลยดิเพราะปกติเราจะไปถ่ายร้านไหนเราต้องโทรไปขออนุญาตก่อนแต่ว่าร้านนี้ไม่มีเบอร์ครับทุกคนครับไม่รู้ติดต่อไง
อ่า เออ
เพราะฉะนั้นวันนี้ครับเรียกว่าสดๆเลยน่าจะเหมือนกับที่ทุกคนตามไปที่ร้านเลยไม่มีการเซตไม่มีการจัดแจงเราไปที่ร้านเลยถ้าปิดทำไงวะ
เป็นเรื่องไงทีนี้
ไปครับทุกคนครับเดี๋ยวพาไปดูกันหน่อย
ครับผม
ร้านข้าวหมาของเด็กจรัญสนิทวงศ์เขารู้กัน จะเป็นยังไงนะครับผมพิกัดของเด็กจรัญ
นั่นน่ะสิ
จะเฟี้ยวไหมเดี๋ยวพาไปดูครับทุกคนครับ
ครับผม
ร้านข้าวหมาครับทุกคนครับ สัตว์เอ้ยชวนกินจริงๆ
กินข้าวหมาซะแล้ว
ไป
ทำอะไรอะพี่ ทำอะไรอะ
หาข้อมูลอยู่ก็นี่ไงมึงไม่ได้ยินเหรอเนี่ย
ทำมัน
ได้ข่าวว่าคุณข้าวหมาคุณ
อ๋อ นั่นโดนแล้ว
ก็ฟังไม่ผมหาข้อมูลไว้แล้ว
อ่า
นี่ผมเสิร์ชเลยคุณเห็นไหมร้านข้าวหมาจรัญครับทุกคนครับมันจะขึ้นร้านนี้ขึ้นมาเลย
อ่า
ชื่อร้านว่าร้านปันปันข้าวแกงห่อ
ครับผม
อันนี้คือชื่อร้านจริงๆแล้วนะคุณดูใน Google ขึ้นเลยเปิด 24 ชั่วโมงตรงนี้เพราะฉะนั้นใครที่ตื่นเช้าก็กินได้กลางวันกินได้ตกเย็นกินได้หิวตอนดึกตี 1ตี 2ตี 3ตี 4ตี 5กินพร้อมพระบิณฑบาตเลยก็กินได้ทุกคนครับร้านนี้ไม่เคยได้ยินนะร้านข้าวหมาเนี่ยเมื่อกี้นี้ฟังอยู่เนี่ยก็ไม่รู้ว่าน้องเขาเด็กจรัญหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โห เออ
หายไปแล้วเนี่ย
หายไปอีกแล้ว
ออกไปแล้วเนี่ยแล้วใครรับผิดชอบเนี่ย มาตีกูเนี่ยก็จะหาข้อมูลถ่ายคลิป
มึงหาข้อมูลแล้วกูเห็นอยู่ตะกี้
งานมันก็เป็นงานเอาให้เยอะไหมล่ะจานเบลอเลย <laughs> คุณ search ไปเลยร้านปันปันข้าวแกงห่อครับทุกคนครับน่าจะไปถึงที่หมายเดียวกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูที่ร้านกันว่าร้านนี้ร้านข้าวแกงร้านนี้
อ่า ครับผม อ่า
นะครับผมที่เขาได้ฉายาว่าร้านข้าวหมาเนี่ยคนจรัญเขารู้กันว่าให้เยอะราคาถูกราคาประหยัดเนี่ยมันจะเป็นยังไง
อ่า
นะครับผมตามไปดูที่ร้านครับทุกคนครับ
เออ ไปไป
พี่รู้จักร้านข้าวหมาไหมครับพี่ อ๋ออยู่ฝั่งตรงข้าม ได้ครับพี่ขอบคุณครับ ไอ้เหี้ยคนจรัญเขารู้กันจริงว่ะ เขารู้แค่คนจรัญเลยนะ สำหรับใครที่มานะครับเอารถส่วนตัวมาเนาะขับรถมาก็จอดรถง่ายๆเลยครับฝั่งตรงข้ามเป็นตลาดนัดอินดี้
อ่า
เสียค่าที่จอดหน่อยแต่ว่า ปลอดภัยนะเนี่ย
ใช่ปลอดภัย
เข้ามาจอดเลยลานเพียบโอ้โห มึงขับรถบรรทุกมายังได้เลยสัตว์ ทุกคนครับตอนนี้เรามาถึงที่ร้านแล้วนะผมฉายาของเขาคือร้านข้าวหมาแต่ว่าชื่อร้านของเขาชัดๆก็คือปันปันข้าวแกงห่อครับทุกคนครับข้าวแกงห่อนี่เดี๋ยวพามาดูที่ร้านครับทุกคนครับร้านเขาจะอยู่อย่างนี้เลย
ครับผม อา
นี่
อ๋อโอ้
ฝั่งตรงข้ามครับทุกคน ฝั่งตรงข้ามตรงนี้ก็คือตลาดนัดอินดี้ปิ่นเกล้า
อินดี้ปิ่นเกล้า
คุณมองมาฝั่งตรงข้ามครับคุณจะเห็นเต็นท์สีเหลืองๆแบบนี้
<chuckles> เหลือง
อันนี้คือร้านปันปันข้าวแกงห่อ
ๆ อา
ครับผมร้านข้าวหมาที่เราตามมาร้านปันปันข้าวแกงห่อชัดเจนราดข้าวอย่างเดียว40
อา
บาท
อา
ราดข้าว2อย่าง50 บาทถ้าใครเพิ่มข้าวก็คืออีก5 บาทแต่จะได้ข้าวแบบบึ้มๆเลย
โอ้โฮ บึ้ม ๆ
ราดข้าว3อย่าง70 บาทครับทุกคนครับราคาคร่าวๆประมาณนี้เลยเท่ากับว่าราคาเริ่มต้นก็คือ40 บาทสำหรับราดข้าว1อย่าง
ครับผม
แล้วคุณดูกับข้าวเขาดิ
เออ
อย่างนี้ตอนที่เราถ่ายอินเสิร์ต
เออ
พี่เขาบ่นบอกว่าทำไมมึงไม่มาเย็นๆ
<chuckles> เออ
เย็นๆเนี่ยจะตั้งพืบเลยตรงนี้
เต็มเลย เต็มแผง
คือเต็มเคาน์เตอร์ตรงนี้เลย
อา
นะครับผมลองสอบถามพี่เอาไหม
อาได้
ลองสอบถามพี่เอาไหมทำตัวเกะกะเลยเพราะว่าเราเกะกะไปแล้ว
<chuckles>
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ครับทุกคนครับพาเข้ามาดูข้างในเลย นี่ครับเป็นเมนูแบบข้าวราดแกงนะทุกคนเนาะ
อ๋อ เออ
นี่ ข้าวราดแกงครับทุกคนครับข้าวราดแกงตรงนี้ แล้วก็อันไหนเมนูไหนหมดเขาก็จะทำสดๆเลยตรงนี้
อา ทำ
นี่อย่างที่ทำอยู่ตรงนี้
เออ
เมนูไหนหมดก็ทำเติมเรื่อยๆนี่หน้าตาเนี่ยเราดูข้างในก็คือข้าวราดแกงเลยแต่ว่าที่ทำให้เขาโด่งดังแล้วก็ผู้คนตามมากินแบบต่อแถวนะถ้าใครมาช่วงเย็นๆนะคือต่อแถวเต็มหน้าร้านเลยนะ
ครับผม
ครับผมก็คือเรื่องของปริมาณและราคาครับทุกคนครับลองสั่งไหม
อา เออ แน่นอน
ลองสั่งไหมเจ๊ตักให้หนูหน่อยได้ไหมครับ หนูเอาหนึ่งอย่างก่อนหนึ่งอย่างไม่เพิ่มข้าว หนูได้ข้าวประมาณไหน
ประมาณนี้ค่ะ
นี่ ทุกคน ปริมาณปกตินะ
เออ
เอาแบบไม่เพิ่มข้าวนะได้ข้าวแบบนี้ ได้ข้าวแบบนี้อ่ะหนูเอาหนึ่งอย่าง
เอาอะไรคะ
หมูหวานหนูเอาหมูหวาน มับ มับ
โอ้โฮ
2 นาที
เออ เออ <chuckles> เออ
อันนี้40 บาทครับแบบไม่เพิ่มข้าว
เออ
ก็คือราดอย่างเดียว40 บาทลองเพิ่มข้าวไหม
อา
ลองเพิ่มข้าวเจ๊หนูเอาแบบเพิ่มข้าว5 บาท
โอ้โฮ <chuckles>
มันเหมือนจะเพิ่มกลับมาด้วย
เออ
<laughs> อันนี้คือราดอย่างเดียว40 บาท
อา
บวกเพิ่มข้าวอีก5 บาทเป็น
ครับผม เออ
45นี่ครับทุกคนครับ อันนี้45 บาทดูปริมาณคือเยอะแน่นอน
อา
ปริมาณเยอะราคาดี การันตีได้จากลูกค้าชิมรสชาติไหมให้เยอะราคาถูกรสชาติจะเป็นยังไง
ครับผม
ลองไหมลองไหมลองไหม
ลองไปครับ โอ้โฮ
น่ากินไหมล่ะ <laughs> ฉายาของข้าวหมาครับทุกคนครับ ก็คือมันใส่ห่อแบบนี้นะ
อ๋อใส่รวมๆกันเลย
เขาจะเสิร์ฟมาเป็นแบบใส่ห่อแบบนี้เลยหรือคุณห่อกลับบ้านเนี่ยเขาก็จะห่อรัดยางให้
อา อ๋อ
เรียบร้อยเป็นแบบนี้ครับทุกคนครับเป็นสไตล์แบบนี้มันเลยดูเหมือนไงมันแค่ดูเหมือนเฉยๆนะทุกคนนะแต่ว่ากับข้าวเขาแต่ละอย่างคือน่ากินมากนะครับทุกคนครับส่วนใหญ่ลูกค้าเยอะตอนกี่โมงพี่
เออ ครับผม ใช่
เย็นเย็นดึกดึก
ส่วนใหญ่คนกินเย็นๆดึกๆแล้วทำไมคนเขาเรียกข้าวหมาเพราะอะไร
เขาขาย 24 ชั่วโมง นะคะ วัยรุ่น
วัยรุ่น
ติดปากร้านไหนเข้ามาเข้ามาเข้ามาเขาเลยเรียกกันไป
ติด เจ้าของร้านเอามาเตะปากให้ <laughs> แค่แบบมาใส่ห่อมันเลยดูเหมือนเฉยๆนะแต่ว่าคุณดูกับข้าวเขาดิ
เออ
หมูหวานอย่างเงี้ยน่ากินมากนะครับทุกคนครับน่ากินมากราคาเริ่มต้นที่40
เออ
บาทครับทุกคนครับสำหรับใครที่กินจุกินเยอะขอเพิ่มข้าวได้5
ครับผม
บาทเพิ่มอีก5 บาทลองชิมรสชาติไหม
อา อาลองชิม
ลองชิมรสชาติไหมอย่างแรกผมชิมอันนี้ก่อนเลยเมนูแรกครับทุกคนครับอันนี้คือหมูหวานครับทุกคนครับเป็นเมนูที่พี่เขาบอกว่าเป็นเมนูขายดีนะ
อาใช่
ใครมาต้องสั่งนะห่อนี้ครับทุกคนครับให้ทุกคนดูด้วยตาตัวเองราคา40 บาทคุณว่าเป็นไงไม่แพงนะ
แพง
ราคาไม่แพงนะครับราคาเป็นราคาแบบร้านข้าวแกงทั่วไปแต่ว่าปริมาณเหมือนจะให้เยอะกว่าปกติขึ้นมานิดนึง
ครับผม เออ
ทุกคนถ้าเป็น40 บาทแบบนี้นะราดข้าวหนึ่งอย่าง40 บาทนะครับ
อาครับผม
ทุกคนครับลองชิมไหมลองชิมไหมผมเดารสชาติออกเลยอ่ะ
อา อา
มันต้องเป็นแบบซีอิ๊วหวานซีอิ๊วหวานแน่ๆหมูหวานครับเป็นหมูสามชั้นนะทุกคนนะลองฮะ หอมซีอิ๊วหวาน รสชาติหวานเค็มเข้มข้นเป็นหมูหวานแบบรสชาติทั่วไปตามท้องตลาดเลยทุกคน ไม่ได้เป็นแบบแค่มีมันมีหนังนะทุกคนนะเนื้อก็มีนะครับทุกคนนะไอ้แฟนบอกจิม
คือกลิ่นซีอิ๊วมันแบบตีขึ้นมาเลยซีอิ๊วหวานอ่ะ
กินซีอิ๊วตีปุ๊บเลยอ่ะแต่ว่ารสชาติอร่อยไหมอร่อยนะผมว่าเป็นรสชาติหมูหวานแบบนั้นสมมติผมกินหมูหวานผมก็กินรสชาตินี้ผมโอเคนะ happy นะ แล้วตัวข้าวเขาครับทุกคนครับให้ดูตัวข้าวเขาจะเป็นแบบข้าวขาวนะทุกคนนะเป็นข้าวขาวไม่ได้เป็นข้าวหอมมะลินะครับเป็นข้าวขาวแต่ว่าเป็นข้าวขาวที่นิ่มหุงมาค่อนไปทางแฉะนิดๆทำให้ข้าวมันนุ่มมันนิ่มสำหรับใครที่กินเยอะหน่อยคุณสั่งเพิ่มข้าวแบบนี้ครับทุกคนครับราคาจานนี้คือ45
อา
บาทปริมาณคุณดูความพูนอะ นี่
โอ๊ยพูนอยู่เอาเรื่องเออ
โอ้โหแล้วคุณดูเครื่องนงเครื่องในเนี่ยเน้นๆเลยเนี่ย45 บาทเนี่ยเมนูนี้ผัดเครื่องในมาลอง รสชาติจัดจ้านเลยมีความเผ็ดเลยอันเนี้ยมีความเผ็ดเลยแหละแล้วก็หวานเค็มเขาก็ให้มาจบเลยอะสังเกตนะทุกเมนูทุกคนครับ เขาจะทำมาแบบน้ำๆนะเอาไว้ให้มีน้ำราดคุณสามารถกินคลุกกับข้าวได้หมดจานแบบนี้ หอมกะเพราหอมกระเทียมหอมพริกแบบนี้
อา
ทุกคนครับอร่อยครับทุกคนครับมีน้ำขลุกขลิกเอาไว้คุณคลุกกินกับข้าวแบบนี้
เออ
อันนี้สำหรับคนที่อยากกินกับข้าว2อย่างที่ร้านเขามีคิดราคาที่50 บาทเราสั่งมาอันนี้ครับทุกคนครับอันนี้คือกะเพราไก่ ผมชอบตรงที่ไม่ได้เป็นไก่แบบติดกระดูก
อาใช่
ไม่ได้เป็นแบบเศษหมูเป็นแบบนี้เลยก็คือ
เนื้อเลย
วัตถุดิบซื้อตามท้องตลาดเลยทุกคนครับกะเพราไก่ลอง
เออ
กะเพราไก่รสชาติแตกต่างให้ทุกคนดูสีนะถ้าสมมติร้านพวกอาหารราคาถูกอะข้าวแกงราคาประหยัดอะไรเงี้ยที่เราไปถ่ายมาบ่อยๆอะพวกเมนูกะเพราเนี่ยเขาจะใส่ซีอิ๊วหวาน
ใช่
ซีอิ๊วดำทำให้รสสีมันเข้มทำให้มันมีน้ำขลุกขลิกเอาไว้คลุกกินกับข้าวแต่นี้คือมันไม่ได้ใส่ซีอิ๊วดำแบบเยอะเลยอ่ะไม่ได้แบบสีเข้มซีอิ๊วหวานแบบนั้นอ่ะรสชาติมาจากกระเทียมพริกกะเพรา ถัดมาตัวนี้คือหมูทอด หมูทอดเจ๊เขาก็บอกว่าหมูทอดเจ๊เขาก็ยืนหนึ่งเหมือนกันนะเป็นหมูทอดแบบที่เขาทอดเป็นจำนวนเยอะๆวอลลุ่มเยอะๆแล้วมาสับทีเดียว
อา
มันก็จะดูออกแข็งๆชืดๆแบบนี้นะทุกคนนะ สายตาเราดูอาจจะคิดว่าแข็งคิดว่ามันเหนียวคิดว่ามันชืดแต่พอกินแล้ว
แข็งเหรอ
ก็เป็นหมูทอดที่แบบทอดทิ้งไว้ทอดทิ้งไว้
อาอ๋อ
กินคู่กันแล้วโอเคครับทุกคนครับอร่อยทุกคนก็คือหนึ่งมื้อจบเลยราคา50 บาทคุณอิ่มได้เลยอ่ะลองอันนี้ไหม อย่าง3อย่างสั่งมาเมิดนี่อันนี้คือตัวใหญ่ครับทุกคนครับใครที่อยากกินแบบ full option ที่สุดเลยของร้านนี้ก็คือจานแบบนี้เลยราคา70 บาทแต่ว่าใส่กับข้าวได้3อย่างอันดับแรกให้ทุกคนดูอันนี้ นี่จะโคตรน่ากินเครื่องในกระเทียมครับทุกคนครับให้มาเต็มๆแบบนี้ผมลองชิมนะทุกคนนะ
ดีเร็ว
ไอ้ที่เครื่องในกระเทียมอร่อยคือรสชาติอ่ะหวานเค็มกินเข้าไปถ้าสมมติเป็นทอดธรรมดามันจะไม่ได้มีรสชาติอะไรมากมายก็คือทอดแล้วก็โรยหอมๆกลิ่นกระเทียมแต่อันนี้คือเขาด้วยความที่เขาให้ข้าวเยอะครับเขาต้องทำให้มันมีรสชาติ ตั้งแต่กินมาผมชอบอันนี้สุดเลยอ่ะ
จะดีเลย
ผมชอบอันนี้สุดเลยดีมากครับทุกคนครับ อร่อยไข่เจียวเป็นทอดมาแบบใส่นู่นใส่นี่นะใส่หอมใส่มะเขือเทศนะคุณดูเลยพริกให้ดูใส่ต้นหอมใส่มะเขือเทศทอดมาเรียบร้อย แล้วสุดท้ายครับทุกคนครับตัวนี้ผัดปลาหมึกว่ะทุกคนเป็นออกแนวพวกผัดเผ็ดนะนี่ แบบนี้ผัดปลาหมึกแล้วคุณดูพริกเขาดิ อย่างที่ผมบอกอะไรที่มันเผ็ดร้านนี้นะผมเดารสชาติเลยว่าตัวนี้เผ็ดแน่อ่ะลองนะ ตัวนี้ครับผัดปลาหมึกครับทุกคนครับ รสชาติเหมือนผัดกะเพราครับมีความจัดจ้านมีความเข้มข้นตัวปลาหมึกเขาก็เป็นปลาหมึกแบบนี้คุณ เนี่ยปลาหมึกแบบนี้นะมันก็ปลาหมึกวงมันก็จะเหนียวเหนียวหนืดๆหน่อย
อา
แต่ว่ากินอร่อยครับกินแซ่บอยู่ทุกคน กินอร่อยเลยรสชาติจัดจ้านให้น้ำมาราดน้ำมาแฉะๆแบบนี้ คุณคลุกกินกับข้าวแบบนี้เนี่ยไม่มีเนื้อเลยนะ
เออ
ไม่มีอะไรเลยนะ รสชาติโอเคกินได้ให้เยอะไหมคุณว่า
โอ้ยเยอะนะ
ผมว่ามันไม่ได้เยอะแบบว้าวเหมือนหลายๆร้านที่เราเคยไปถ่ายเว้ย
มันไม่ได้ว้าวขนาดนั้นเออ ใช่
ที่มันแบบขึ้นชื่อด้านให้เยอะเลยอ่ะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ให้น้อยครับแล้วเปรียบเทียบกับร้านข้าวแกงทั่วไป
อ่า อ่าใช่
มันเยอะกว่าร้านข้าวแกงทั่วไปครับทุกคนครับแล้วก็ข้อดีของเขาคือเขาเปิด 24 ชั่วโมงเปิดทุกวันไหมครับ
ใช่
ทุกวัน 24 ชั่วโมง
อ๋อ
ใครหิวตอนไหนคุณมาได้เลย
อ่าใช่
ยิ่งตอนดึกๆเงี้ยคุณหาร้านอย่างเงี้ยที่ให้เยอะๆแบบเนี้ย
ครับผม
ได้ยากครับทุกคนครับ
ยากเลยอะยาก
คุณตามมาร้านนี้ได้เลยมีที่นั่งกินด้วยคุณเถิบจากร้านที่เรายืนซื้อมาประมาณ2ห้องแถวนะผมตรงนี้ก็เป็นร้านของพี่เขาเหมือนกัน
อ่าใช่ อ่า
มีที่นั่งให้สะดวกสบายครับก๋วยเตี๋ยวมีให้ไปก่อนครับทุกคนครับไปแล้วครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ